ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาพามาชมข้าวนะครับ ลูกค้าโทรตามนะครับ ว่าจะเกี่ยวข้าวแล้วก็มาดูข้าวให้ลูกค้าครับ ข้าวที่มาดูก็จะเป็นข้าว 80 นะครับ อายุการเก็บเกี่ยวก็น่าอยู่ประมาณ 80 ถึง 90 วันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยและการดูแลนะครับ อันนี้เราจะมาดูนะครับ ข้าวกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นข้าว 80 นะครับ ที่ ลูกค้าโทรตามนะครับ ว่าจะเกี่ยวข้าว ก็ดูข้าวแล้วก็ประมาณนี้นะครับ แดงดีนะครับ เมล็ดนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ดูหนึ่งรวงนะครับหนึ่งรวงก็ อยู่ประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้เลยหนึ่งรวงเม็ดนะครับ เมล็ดก็ จะประมาณนี้ครับ อันนี้หว่านค่อนข้างที่จะบาง นะครับ ดูจาก ต้นนะครับ บางไปนิดหนึ่งนะครับ หรืออาจจะขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยไม่ ได้เยอะมากครับ แล้วก็ดูข้างๆที่นาข้างนี้ไม่ รวงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ที่รวงหนาก็มีนะครับ เมล็ดรวงเยอะก็มี แต่นี้คือรวง ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เมื่อกี้ได้สอบถามนาข้างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวจีนนะครับ ข้าวจีน ใบธงตั้งนะครับ เมล็ด นะครับ เมล็ดก็ค่อนข้างที่จะยาว ยาวนิดหนึ่งนะครับ ดูเปรียบเทียบจากเมล็ดแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ เป็นเม็ดตรงนะครับ ไม่บิด เม็ดตรงไม่บิดก็ เม็ดน่าจะพอๆกับ C1 นะครับ อันนี้คือรวง ของเขานะครับ ก็ รวงข้าวจีนนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับก็คือเห็นเจ้าของบอกเป็นข้าวจีนนะครับ ก็เราก็ ถ่ายให้ชม นะครับ เมื่อ ถ้าเปรียบเทียบกับกข80เอ้ยข้าว80นะอายุ80วันนะครับ ดูเมล็ดแล้ว นะครับ ดูเมล็ดแล้ว ก็น่าจะ80จะสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ 80จะสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับ เมื่อเทียบแล้ว รวงก็น่าจะพอๆกันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เมื่อเทียบกันแล้ว นะครับ ใบ เป็นใบธงเหมือนกันนะครับ ใบธงตั้งเหมือนกัน แต่อันนี้ดูจากข้าวแล้ว น่าจะเป็นโรคด้วยนะครับ ใบเชื้อรานะครับ ลายเป็นจุดนะครับ อันนี้ครับเป็น ข้าวจีนนะครับ ก็มาดูให้ลูกค้าครับขับรถมาจอดอยู่ด้านนู้นครับ อันนี้มุมชายคะนานะครับเนาะลูกค้าได้ปลูก กล้วย ไว้ด้วยนะครับ กล้วยก็มี1เครือ2เครือ3เครือนะครับ ลูกค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ อันนี้ ที่เรา มานะครับ ก็เดี๋ยวต้องเดินข้ามร่อง นะครับ ไม้คงจะไม่หักนะครับ นี่ ก็จะเป็นอันนี้เราก็ใช้ดอก ผักบุ้งนะครับมีผักบุ้งอยู่ดอกผักบุ้งเต็มหู นะครับ นี่เราก็พาอันนี้เป็นข้าวออกใหม่นะครับที่ได้สอบถามชาวนาว่าเป็นข้าวอะไรครับนาบางข้างเป็นข้าวกข41นะครับ เป็นข้าวกข41อันนี้น่าจะออกแล้วเป็นขาวๆนะครับหัวงอก คือลมมันแรงนะครับดูจากลมแล้วแรงถ้าออกตอนนี้ก็จะทำให้เกสรค่อนข้างที่จะร่วงได้นะครับแล้วก็ทำให้เป็นเมล็ดรีบนะครับก็จะมีผลครับถ้าลมแรง หรือว่าอากาศร้อนเกินไปเท่าที่ทำนะครับ อันนี้รอย เป็นบ่อสาวนะครับ บ่อตามน้ำบาดาลนะครับก็จะมี น้ำอยู่นะครับด้านล่างมีน้ำอยู่อันนี้ก็ขุดไว้เวลาใช้หน้าแล้งนะครับ นี่ก็จะเดินไปที่รถนะครับก็จะเป็นอันนี้ร่องเป็นร่องสาธารณะนะครับก็น้ำก็ยังค่อนข้างที่เยอะอยู่นะครับ อันนี้วิทน้ำเติมก็จะมีเสียง ตัวแมลงสัตว์นะครับร้องเขียดนะครับ อันนี้ก็เป็น ไปเดินไปรถนะครับ อันนี้มาชมนะว่าข้าวตรงนี้นะครับก็จะเป็น น่าจะเป็นใบขาวด้วยนะครับเป็นใบขาว เกิดจากอะไร หนึ่งคืองามจัดและสองคืออยู่ในร่มนะครับอันนี้จะมีร่มไม้อยู่นะครับร่มต้นมะพร้าวนะครับกระชายนี้ก็จะเป็นโรค ค่อนข้างที่เยอะมีทั้งใบขาวแล้วก็ น่าจะเป็นกาบใบแห้งนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับแล้วข้าวกำลังจะออกด้วยนะครับอันนี้ต้นแห้งนะครับ ต้นแห้งเลยอันนี้ นะครับ อันนี้คือโรคนี้ก็น่าอันตรายนะครับอันนี้ นี่ครับ ใบแห้งอันนี้ไม่ออกรวงแน่นอนครับ ใบแห้งหมดเลย ต่อให้ออกมาก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ถ้าชาวนาทำก็ พยายามอย่าให้มีร่มไม้นะครับอันนี้เท่าที่ผมเดินดูตั้งแต่ชายนี้เป็น ร่มไม้ตลอดก็จะเป็นโรคตลอดเลยนะครับ ใบเขียว ดีนะครับแต่ค่อนข้างที่จะเป็นโรคนะครับ ก็ นี่ครับประมาณนี้เลยเป็นโรคค่อนข้างที่เยอะนะครับ อ้าวอันนี้เจอ ของต่างประเทศนะครับค่อนข้างที่ใหญ่อันนี้เป็น ไม่น่าจะปลูกไว้นะครับคือฝรั่งครับ ก็จะเป็นฝรั่ง นี่ครับ ลูกข้างที่จะขาว นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เด็ดมาชิมกันดูนะครับว่ามันหวานเปล่านะครับ อันนี้ จากธรรมชาติ นี่ลูกใหญ่มากเลยครับ อ้าว อันนี้เจอ ลูกอย่างใหญ่ครับ ลูกใหญ่มากครับ เดี๋ยวเสร็จครับ กินชมครับ กินให้ชมเลย สดๆฝรั่งขาว นะครับ ขาวดี หวานมากครับ เด็ดออกมาจากต้นใหม่ๆแล้วก็ มันกรอบ หวาน หวานดีเลยครับ อันนี้ลูกเล็กนะครับ ไม่ค่อย ไม่ใหญ่มาก แต่โอเคหวานหวานมาก ก็ อยู่กลางทุ่งก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็คือ เป็นนา ญาติพี่น้องกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจะให้ดูมันก็เป็นมะม่วงนะครับที่เขาปลูกเอาไว้ แล้วก็มีสวนมะพร้าวนะครับ ก็มาเนี่ยเราอยู่กลางทุ่งบ้านนอกครับ อยากกินอะไรก็ได้กินนะครับ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเจอฝรั่ง อยู่ชายร่องสาธารณะอะไรเงี้ยครับ อาจจะมีคนปลูกไว้หรืออาจจะขึ้นเองก็ได้ครับ ก็คือเราเป็นพี่น้องญาติพี่น้องกันคือเราก็ เก็บ ทานได้เลยนะครับ หรือว่าบางที เราอาจจะต้องขอนะครับ แต่นี่คือ ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าปล่อยไว้แล้วมี นกมากินหรือเปล่าเราแอบกินก่อน <laughs> ก็มานี้เลยครับ ฝรั่ง เดี๋ยวเราจะเก็บ ลูกใหญ่นะครับ2ลูกพอ นะครับ เดี๋ยวดูว่ามันค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็1ลูกนะครับ แต่ยังไม่ค่อยแก่ อันนู้นก็มีอยู่นะครับ ค่อนข้างที่เยอะอยู่ ลูกใหญ่นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราขอ2ลูกนี้นะครับ นี่ หักกิ่งเลยครับ พอนี่ก็ลอย มีนกมาจิกไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวเอาไป ปอกกิน จิ้ม พริกเกลือนะครับ มีลูกค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ2ลูกพอครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝาก กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเดินเที่ยว ทุ่งนานะครับ แล้วเราจะเจออะไรนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตาม กันมานะครับ ครับสวัสดีครับ